เอาละครับผมวันนี้ผมพามาอัปเดตนะสำหรับ Honda ที่น่าใช้เป็นรถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะครับ รุ่นที่คนหลายๆ คนกำลังตามหานะครับ วันนี้เข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินสี silver ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับสำหรับ Honda HRV คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งศูนย์ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ แปดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ใครออกได้บ้างนะ เดี๋ยวบอกกันเลยในคลิปนี้นะครับ ส่วนดอกเบี้ยต่างๆนะ แล้วก็อะไรต่างๆ เดี๋ยวผมดูนะครับ พาดูในคลิปนี้เลยเหมือนเปรียบนะครับ เสมือนพี่มาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ของเรานะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวผมพาชมเลย นะใครพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับทุกพี่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้อยู่กับผมที่ช่อง Honda มือสองโอเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เป็นช่องใหม่เปิดใหม่สดๆร้อนๆนะครับ และจะอัปเดตสำหรับรถของ Honda โดยเฉพาะนะครับ ส่วนวันนี้ผมมาที่นะเพชรยนต์รถมือสองสาขาใหม่นะครับ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก อยู่กับผมเซลโอเพชรยนต์ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะสำหรับรถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่นที่ใครๆหลายคนกำลังตามหาเลยนะครับสำหรับ Honda HRV คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆ เลขไมล์หลักหมื่นแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ใช้งานมานะครับ รถ ห้า ปีนะ ห้า ปีใช้งานมา เก้าหมื่น โลถือว่าน้อยมากนะพี่ ถือว่าน้อยเลยนะครับ โดยรวมสภาพรถตัวนี้นะครับ ได้ตรวจเช็คแล้วนะ ผมได้ตรวจเช็คเดินดูแล้วนะครับ สภาพดีมากนะพี่ สภาพเดิมๆ body เดิมๆ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอน ทะเบียนสวยด้วยนะครับ เจ็ดเจ็ดห้าสี่ คันนี้ ส่วนคันนี้ราคาตั้งขายนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เรทฟรีดาวน์คันนี้รายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปออกคนเดียวจบได้เลยนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหนึ่งศูนย์ ใครสนใจนะครับผม ทักมาหาผมได้เลย เดี๋ยววันนี้นะครับพาดูตัวจริงก่อนในรถคันนี้นะครับ ว่าโครงสร้างตรงไหนมีอะไรบ้าง แล้วก็ได้ฟังก์ชันอะไรบ้าง เรทผ่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวบอกกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ผมหน่อยช่องนี้ช่องใหม่นะครับ ติดตามนะ แล้วก็กดหัวใจกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าชอบถ้าถูกใจคันนี้แล้ว เร็วๆนะพี่ เพราะว่านะครับมีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นครับ แค่ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะ สนใจติดต่อผ่านเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หาผมเซลโอเพชรยนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นโฉมหน้าก่อน Minor Change แล้วนะครับ นี่สภาพโดยตรงนะเดิมๆ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลย แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ มีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้ตัดหมอกไม่มีนะครับผมกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับผมเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะยอดนิยมเลยนะครับ แล้วก็หาได้ยากมากกับสภาพแบบนี้ เกรดแบบนี้เลขไมล์ประมาณนี้แค่ เก้าหมื่น โลนะครับพี่ดูได้เลย เหลี่ยมสันคมตัวรถนะครับ ฝากระโปรงเห็นได้ชัด ไม่มีลักยิ้มไม่เห็นเลยนะสภาพเดิมๆนะครับ ตรงนี้เพิ่งล้างขัดสีเมื่อครู่นี้เพิ่งเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมเหลี่ยมสันคมตัวรถดูได้เลยนะครับ เดิมทั้งคันแน่นอน ในส่วนของกระจกนะครับได้เป็นกระจกเดิม Honda เรียบร้อยนะครับส่วนป้ายภาษีหน้ารถหมดหกเก้ากันยายนนู่นเลยนะครับ ยาวๆเลยพี่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับทางนี้นะเดี๋ยวทางเราดูแลตัวรถให้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ในส่วนตัวนี้ล้อแม็กนะครับผมได้เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone เดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมกับยางนะตัวนี้เป็นยางดันลอปตัว เอส พี Sport ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ยางปี ยี่สิบสอง นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด เรียบร้อยเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ ของเดิมโรงงานนะพี่ไม่มีการเปลี่ยนนะครับร่องรอยการใช้งานอาจจะมีร่องรอยเบียดเดี๋ยวทางเราขัดให้พี่เอาแบบใหม่เอี่ยมเลย ผมจัดการให้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นะกระจกมองข้างได้แบบได้แบบปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีกุญแจ keyless เรียบร้อยนะครับด้ามจับสีเดียวกับตัวรถนะสำหรับคันนี้แล้วก็โครงสร้างด้านในตัวรถ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะครับภายในได้เป็นเบาะนะครับผมสวยงามเบาะหนังสีดำสวยมากนะพี่สำหรับคันนี้ใครกำลังสนใจกำลังมองหานะครับรีบตัดสินใจได้เลยนะเพราะว่าสเปคนี้นะครับ นานๆทีจะมีเข้ามานะแล้วก็ดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ นี่ สวยงามเลยพี่จากข้างหน้านะ สวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้มาพามาดูคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างเสาบีหัวน็อตต่างๆนะครับ เดิมของเดิม Honda แล้วก็แผ่นเพจด้านล่างนะครับเดิมโรงงาน แผ่นเพจนะครับ Honda Automobile ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ตัวเลขตัวถังเลขตัวเครื่องต่างๆเดิมนะแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานกระดูกงูนะดึงยางออกมาอยู่ชบอยู่ครบนะครับชัดเจนนะสำหรับคันนี้น่าใช้งานเลยนะ แล้วก็น็อตยึดด้านหน้านะครับ น็อตยึดแก้มนะไม่มีรอยไขไม่มีรอยโดนประแจนะครับโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยแผงประตูเดิมนะครับผมเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ สภาพประตูด้านข้างประตูเดิมโรงงานนะครับผมน่าใช้การจริงๆนะ ติดฟิล์ม สาม เอ็ม ให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับ สวยมากนะพี่ และก็ในส่วนของแผงประตูเดิมๆนะครับ สวยงามนะสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินเติมไปจนถึง อี แปดห้า ได้เลยนะสำหรับ HRV คันนี้นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะพี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะ แรงมากเครื่องยนต์ วี เทค ขึ้นชื่อ วี เทค อยู่แล้วนะพี่เร็วแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับโลโก้ HRV โลโก้ Honda อยู่ครบ นะครับนี่สวยงามนะครับกรอบทะเบียนเพิ่งเปลี่ยนเพราะว่าเพิ่งชงเสร็จเพิ่งทำความสะอาดเสร็จสำหรับคันนี้สภาพตอนนี้คือพร้อมเลยใครอยากเป็นเจ้าของนะครับเข้ามาชมเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะ สนใจนะครับทักโทรมาหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะส่วนตัวนี้ด้านท้ายนะครับได้อะไรได้กล้องถอยละหนึ่งนะสำหรับตัวนี้กล้องถอยมี ไฟฟ้าด้านหลังมีกระจกเดิมโรงงานนะครับที่ปัดน้ำฝนมีและก็ดูฝาท้ายกันพี่ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัวนี้ฝาท้ายน่าจะล็อกอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ภายในนะว่าภายในสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขอดูนะครับโครงสร้างด้านหลังแล้วก็ด้านนอกด้านข้างต่างๆก่อนนะครับ ในส่วนของโครงสร้างหัวน็อตฝาท้ายนะครับไม่เคยมีการไขนะไม่เคยโดนประแจเลยโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับรางน้ำไล่มาเลยพี่ดู สวยงามนะครับผมสำหรับคันนี้นะน่าใช้งานสุดๆนะครับ นี่หัวน็อตฝั่งนี้เดิม สภาพดีมากพี่ดู นี่เรียงเป็นเม็ดเลยนะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะตอนนี้นะครับถ้ารีบร้อนอยากได้รถไปใช้งานอยากได้ HRV โฉมนี้ไปใช้งานนะครับรีบตัดสินใจเลยนะเพราะว่านะครับมีเพียงแค่คันเดียวนะยางอะไหล่ด้านล่างมีนะครับ นี่แล้วก็นี่ที่เป็นสีสีนะซีลกาวทางมะพร้าวรูปเปลือกไข่สีเปลือกไข่นะครับมีมาให้ครบเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังเดี๋ยวผมพาดูเลยนะตัวนี้เบาะนะครับจะพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็พับแบบวางของได้เลยแล้วมันจะเรียบไปเลยนะพี่ดู นี่ วางของเรียบไปเลยนะสำหรับ HRV นะครับข้อดีของเขาเวลาไปต่างจังหวัดแคมปิ้ง พี่ปูที่นอนปูฟูกต่างๆนอนได้เลยนะครับกว้างขวางนะเก็บของต่างๆได้จุใจเป็นรถห้าที่นั่งอเนกประสงค์น่าใช้งานสุดๆสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็โครงสร้างฝาท้ายด้านบนนะ นี่เดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมสีเดิมๆนะตัวนี้ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับสภาพดีมากอ่ะเดี๋ยวต่อไปเข้าด้านในนะครับก่อนเข้าด้านในขอดูฝั่งนี้ก่อนโครงสร้างนะครับเสา เอ นะครับผมนี่หัวน็อตต่างๆเดิมนะแล้วก็ตัวโครงสร้างกระดูกงูเม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะครับเดิม นี่ฝั่งนี้การชนหนักเราไม่เคยมีเราคัดรถมาแบบเกรด A เลยนะพี่นะ สวยงามนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะ HRV คันนี้ไม่ เก้าหมื่น เองนะครับแล้วก็อ่ะเข้าด้านในกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะครับผมปุ่ม push start อยู่ฝั่งนี้อยู่ซ้ายมือของคนขับนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้นะระบบต่างๆปุ่ม Econ อยู่ฝั่งนี้นะครับระบบป้องกันการลื่นไถลมี และก็เปิดฝาถังน้ำมันนะอยู่ตรงประมาณช่วงตาตุ่มนะของคนขับนะครับจะอยู่ตรงแป้นคันเร่งด้านขวามือนะเปิดฝากระโปรงเปิดในส่วนของฝาฝาถังน้ำมันนะครับเปิดตรงนี้ นะ สวยงามเลย ส่วนพวงมาลัยตัวนี้นะครับแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ครบนะครับมาพร้อมกับ Cruise Control นะ Paddle Shift นะครับผมด้านข้างมีให้นะครับสองฝั่งแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นี่คุณพี่ดูขวามือเลขไมล์นะครับ เก้าห หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง เลขไมล์เก้าหมื่นกิโลนะครับนานๆทีจะมีเข้านะเลขไมล์หลักหมื่นนะครับและมาพร้อมกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะตัวนี้ แอร์แบ็กแน่นๆแปดใบนะครับผมคอนโซลด้านหน้าเดิมโรงงานนะครับช่องแอร์ต่างๆ ตัวจอกลางระบบทัชสกรีนตัวนี้มีกล้องถอยนะครับผมแอร์ได้เป็นโหมดปรับออโต้แล้วเรียบร้อยปุ่ม push start สีแดงๆนะครับตรงนี้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบเบรกโฮมีมาให้ครบนะครับแล้วก็ช่องเก็บของช่องวางแก้วนะของคนขับมีมาให้ครบแล้วนะครับส่วนระบบไฟด้านบนนะใช้งานได้ปกตินะครับ นี่สวยงามเลยนะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับเบาะตัวนี้เบาะเดิมๆนะ ไม่มีร่องรอยนะครับผมอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยไม่ได้มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ ในส่วนตัวนี้เบาะเดิมนะ เบาะเดิมนะครับเดี๋ยวจะมีความการทำความสะอาดดูดฝุ่นต่างๆแล้วก็ปรับสภาพตัวหนังเบาะให้นะครับให้ตึงเหมือนรถใหม่เลยนะครับใครกำลังหาอยู่นะ ดูได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้ได้เป็นดีไซน์เบาะหนังสีดำนะสวยงามมากนะครับ นี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะพี่นะสำหรับคันนี้ใครสนใจก็รีบๆร้อนๆแล้วนะครับโทรมาหาผมก่อนได้เลยนะว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหม มีอะไรบ้างนะครับผมและราคาเท่าไหร่คิดอะไรยังไงโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมให้แบบพิเศษแน่นอนนะครับใครสนใจติดต่อหาเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เซลโอพิยนต์ยินดีให้บริการนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่หน้าห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องตัวนี้เครื่องยนต์นะครับผมได้เป็นในส่วนของ iVTEC นะครับผม หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วตาม นะตามรุ่นของเราเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับตัวเลขเครื่องต่างๆนะชัดเจนรอยแต้มสี mark สี คิว ซี ยังอยู่ครบนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะครับของหน้าห้องเครื่อง เดิมทุกตัวนะครับไม่มีการไขเลยในส่วนของของเหลวตัวนี้นะครับเดี๋ยวทางเราทีมช่างจะดูแลให้ทั้งหมดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คตัวน้ำยาแอร์ต่างๆการความพร้อมของแอร์นะครับผมอะไรที่เป็นของเหลวในนี้เราดูแลให้หมดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะ ดูแลให้ทั้งหมดนะครับผมเช็คสนิมอะไรเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยรวมถึงแบตเตอรี่เรามีการเปลี่ยนให้นะครับเช็คค่าแบตก่อนถ้าต่ำกว่าเกณฑ์เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ทันทีพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเอารถไปใช้งานแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแค่รอบต่อไปแค่นั้นเองรับประกันไม่มีปัญหาภายหลังแน่นอนรับรถจากเพชรยนต์ไปนะครับ และก็ในส่วนของโครงสร้างนะเม็ดอาร์คนะครับผมเบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมยึดไฟหน้านะครับเดิมเดิมโรงงานเลยนะ แล้วก็น็อตยึดนะครับผมนี่ ฝากระโปรงด้านบนเดิม ไฟหน้าเดิมไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวหมุดต่างๆอยู่ครบทุกตัวนะหมุดยึดพลาสติกตรงนี้แล้วก็ หม้อน้ำนะครับผมเม็ดอาร์คตรงหม้อน้ำนะสวยงามเลย หัวน็อตเดิมนะครับผม สภาพดีมากนะพี่สภาพเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าโลโก้ไทยโคอิโตะยังอยู่ครบนะครับสำหรับตัวนี้ โลโก้ดีนะครับผมโลโก้เดิมๆโรงงานเลยนะนี่ตาปั๊ม Honda ด้านในยังอยู่ครบเลยนะครับ ใครกำลังหานะครับ HRV นะปี ยี่สิบ ปี สิบเก้า อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมแนะนำคันนี้ปี ยี่สิบ สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายด้วยนะ แล้วก็สภาพดีนะครับผมราคาดีนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองไม่เกิน ห้าแสน นะครับ คันนี้ใครสนใจนะรีบเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน เคยเข้ามานะครับผมราคา rate ผ่อนอาจจะอยู่ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่ง แต่คันนี้ผ่อนแค่ แปดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยจัดได้เต็มแน่นอนนะสำหรับ HRV คันนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างพี่นะถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ผมแนะนำสวยมากนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยต่างๆโอเคเลยนะครับผมในส่วนของราคาก็โอเคเช่นกันย้ำอีกทีตรงนี้เป็น Honda HRV นะครับตัว หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นราคาเต็ม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีสาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับผมขออภัยสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับทางออกไปหนองจอกนะพี่นะใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับอยากมาดูรถตัวจริงมาได้เลยนะขอแค่ติดต่อมาหาผมก่อนเดี๋ยวผมจะนะทำความสะอาดรถไว้รอนะครับให้ลูกค้ามาดูใครสนใจติดต่อหาผมเซลโอเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ add ไลน์ได้หรือว่าโทรมาหาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับสนใจคันนี้โทรจองกับผมก่อนได้เลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะนำรถยนต์สวยๆดีๆเข้าใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ